นะคนวันนี้มีเล่นอยู่เหรอ สุดท้ายปะวันนี้สุดท้ายปะ
สยามยังเล่นอยู่
ไม่รู้อ่ะวันนี้หวยออกรู้แค่เนี้ย
อุ้ยเลขอะไรดีอ่ะพี่อันดาพี่อันดารวยพี่อันดาซื้ออะไรให้หน
ไม่ได้ซื้อเลย ทัน
ู
ถ้าพี่อร่อยน้องอยากได้อะไรก็บอก
ของ
อุ๊ย
เฮ้ย
อยากได้ลาบูบูลาบู
คนดุคนนี้ที ดุยายเด็ก
ของมันต้องมีปะถ้าไม่ซื้อแล้วมันก็ขาดใจปะ
ก็ได้ให้ซื้อตัวเดียว
ก็ซื้อตัวเดียวไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้น
ตัวที่หนึ่งมันมีลุ้น
ห้ามเพิ่ม
บอกว่าพี่กิ่งชื่ออะไรคะเออใช่ขำมาก
อืม ก็ซื้ออยู่ตัวเดียวไม่ได้ซื้อเพิ่มเลย
ไปแดนิตาคอสมอสค่ะ
มากค่ะ
บูบูสิบตัว
แต่ว่าถ้าอันดาถูกหวยอันดาจะซื้อลาบูบูให้เป็นสิบตัว
อันนั้นเคยบอกแม่ว่าน่าจะถูกหวยทีเดียวเป็นร้อยล้านแม่บอกว่าใบหนึ่งมันได้ไม่ถึง
มันไม่จบ
จะต้องซื้อกี่ใบอ่ะ
ต้องซื้อเป็นชุดไง
ชุดก็ไม่ถึงนะ
มากสุดมันกี่ล้านวะ
ก็มีคนหกสิบเออ
หกสิบประมาณนั้นปะ
เท่าไหร่นะ
น่าจะประมาณแบบถ้าเป็นชุดห้าห้าชุดอะไรเงี้ย
ก็หกใช่ไหมคูณร้อยหาร สิบหกใบที่ต้องซื้ออ่ะ
โอ้โหมันไม่ถึงปะมันมียี่สิบใบปะ
ไม่ถึง ไม่มี
ค่ะ
มันต้องกระจายรายได้
อ๋ออันดาไปซื้อมาแล้วนี่
ใช่แต่ไม่รู้มัน
มันต้องกระจายรายได้
ใบละหกล้าน
โอ
สาธุ
้ สาธุปึ้
ปึ้ง
ง
เดี๋ยวนะปิ่นเดี๋ยวนะไปคุยกับพี่ๆแฟนคลับนะ
ได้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 เลยครับ
คุณออกยังไงนะไม่ได้ไลฟ์นานนะงง
ได้ได้เดี๋ยวออกให้
อุ้ยขอบคุณค่ะ thank you so much.